แมงดามาแล้วพี่น้องแมงดามาแล้วยายแปะเทียดเจียวแมงดาแล้วพี่น้องเอ้ย พูดน่ะไปแหงกับพ่อไปแหงแมงดากับพ่อแมงดาโอ้ยมีแต่แมงดาผู้ โอ้อันนี้เจียวคา เจียวคาเจียวคามาแล้วมาแล้วเอาพระเอกพระเอกช่องมาแล้วพระเอกช่องมาแล้ว พระเอกช่องมาแล้วว่าแต่ได้ยินเสียงโทรศัพท์มาแล้วใส่แมงดาดิใส่แมงดาโอ้แมงดา แมงดาตัวเบ้อเร่อเลย แมงดาใหม่ๆสดๆพี่น้องครับเตรียมเฮ็ดแจ่วแมงดาพี่น้องครับเอาสั่งมาพี่น้องสั่งมาเด้อ แจ่วแมงดาแจ่วคาพี่น้องครับจวดจวดเอาเด็กหน่อยน้ำได้เด้อไหนเด็กหน่อยโลจะบาทเด็กหน่อยนะ <laughs> สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้องครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อีหยังมาว่าตีหน่อไม้ครับพี่น้องหน่อไม้มาสดๆเลยมาเนี่ย พี่น้องสั่งหน่อไม้มานะครับ หลายเจ้านะครับก็เลยไปตัดอยู่ในสวนมาเลยพี่น้องนะครับตัดใหม่ๆมาจากสวนเลยใส่กระสอบมาเนี่ย นะครับพี่น้องครับเอาหน่อไม้พี่น้อง3 โล 100 3 โล 100ครับหน่อไม้ ปลูกเอง หน่อไม้ปลูกเองหน่อไม้เอียงก็เขาจะเอิ้นหน่อไม้หวานหน่อไม้เลี้ยง นะครับเกษตรแปะนะครับหลานเป็นคนปลูก มื่อนี้มีสั่งมาก็เลยตัดมาให้พี่น้องนะครับหน่อไม้ สดๆนะครับ <coughs> ผู้ลางคนก็ให้เผาให้ เผาให้สักก้อนก็มีผู้ลางคนก็ให้ต้มให้ก็มีนะครับพี่น้องครับ ผู้ลางคนสั่งสดๆจังซี่ก็มีนะครับ <coughs> โอ้ยข่าเพิ่นมันแน่นอนครับพี่น้องข่าปลา นะครับข่าปลาเพิ่นเอามาเฮ็ดแจ่วข่า นะครับ <coughs> นี่ครับเต็มเลย เพิ่นตำแล้วแล้วแต่เช้าๆนะครับมื้อนี้เพิ่นกำลังสิบรรจุใส่กระปุกนะครับ ใส่ละยายเตรียมของมาจุแล้วบ่เฮา ยายแปรไปใส่แล้วยายแปร บรรจุหีบห่อบรรจุใส่กระปุกแบบนี้นะครับนี่ครับนี่ เขาจะได้สองปุกมานี่ เพิ่นบรรจุใส่เขาจะได้สองกระปุกโอ้นี่ปุกหนึ่งสาม เขาจะได้สามปุกนะครับตัวนี้ปุกเตี้ยตัวนี้ปุกสูง แล้วก็แจ่วแมงดาเรียบร้อยนะครับแจ่วแมงดามี มื้อนี้มีหกปุกว้าเจ็ดปุก นะครับแจ่วแมงดาเจ็ดปุกหาได้มาความนะอ้วน คำว่าท่านไหนให้นั่นๆฝาชีนะมาความนะ ขอสร้างแมงวัน อันนี้แจ่วคา นะครับเรื่องเผ็ดเรื่องแซ่บนี่บ่ต้องห่วงพี่น้องเลยมางุ้มใหม่ก่อน ยายแปรเราสิมาอันนี้เองเรา เตรียมบรรจุหีบห่อนี่ อันนี้คือ
นี่ดิผู้รีแววแมงดา
แมงดามาแล้ว แมงดามาแล้วไผ่พงไผ่อัน น้ำแข็งหลอด ไผ่น้ำแข็งหลอดเอาแมงดามาส่งแล้วนะครับ แจ่วแมงดาเหลืออยู่หกเจ็ดปุกนะครับพี่น้องแต่ว่าบ่ทันได้แมงดาเพิ่นก็เลยบ่ทันเฮ็ดอันนี้เป็นของเมื่อวานนี่ ครับแจ่วแมงดาเหลืออยู่เจ็ดปุกนะครับส่วนแจ่วข่านี่เมื่อวานนี่เบิดนะครับมื้อนี้เฮ็ดใหม่ นะครับโคกหนึง นะพุทธทาสได้สามปุก นะครับอันนี้คือเห็ดเผาะ นะครับพี่น้องเพิ่นสั่งมา4 โลนะครับจานลอยเฮ็ดถุงละโล นะครับ แล้วก็เอาไปให้ทแม่ล่างแล้วก็มานึ่ง นึ่งแล้วก็บรรจุใส่ถุงใส่ช่องฟิตไว้ มันก็เลยสิเป็นแบบนี้นะครับพี่น้องเฮาใส่ช่องฟิตไว้บัดเฮาสิส่งเฮาก็ใส่กล่องโฟม ใส่กล่องโฟมแล้วก็อัดน้ำแข็งอย่างดีก่อนส่งนะครับเพราะว่าปลายทาง อยู่กรุงเทพ นะครับจังสี่มันก็สิได้คงความสดไว้ได้นะครับคันเฮาบ่หนึ่งก่อน มันก็สิเป็นเฒ่าไปหนาเพิ่นว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่ามันสิแก่ไปหนานะครับนี่คือเห็ดเพาะหนัง นะครับส่วนเห็ดเพาะฝ่ายนี่สิอ่อนกว่า นะครับโอ้มาเบิ่งธุรกิจนะลุงเอ้ย โอ้ยหน่อไม้ไหม
ตัวดำๆนี่แหละเป็นตะกิน
อันนั้นเห็ดเพาะดอก <laughs> ตัวดำๆเห็ดเพาะ แล้วก็มีปลารดอีกลุงเอ้ยมื้อนี้ปลารด ปลารดมาแล้วครับพี่น้องครับปลารด ปลารดปลารดนี่ถุงละ100นะครับผู้ลางคนถามว่ามีจักไม้ มีหกไม้นะครับหกไม้เด้อปลารดเด้อเขียด เขียดนี่เขียดเบิดเลยนี่มีแต่เขียดอีโม มันก็จะมีตัวไข่ตัวไม่ไข่นี่ส่วนมากสิเป็นตัวไข่ย่ำนี่ไข่เอ่งเป่งเลยเอาโมเมนต์ไข่ตัวนี้คนตัวเนี่ยว้ายว่าอย่างนี้เนาะว่าหยังเนาะ มาตักแก้วบอกว่าอย่างนี้เนาะ ดารากล้องข่อยพี่น้องเอ๋ยขนาดเจียวคา พอจะตำแล้ว นี่นะครับเขียดอีหมูแม่ไข่ก็สิมีอยู่ประมาณ 4 4 4 8ไม้12ไม้นะครับ100ประมาณ12ไม้ นะครับไม้ละ4 5โต นะครับพี่น้องครับลังเจ้ามันก็เฮ็ด3ไม้6ไม้ลังเจ้าก็เฮ็ด6ไม้ นะครับคันไม้สั่นมันก็สิเฮ็ดแบบ หน่อยโตแต่ว่าไม้ยาวมันก็สิเฮ็ดนี่จังซี่ครับคือไม้ยาวตัวนี้นะครับโอ้ย นี่ไม้ยาวก็สิเป็นลักษณะนี้พี่น้องเอ้ย อันนี้คือไม้สั่น แล้วก็ตัวนี้โอ้แสดงว่าเขียดแหงบ่คักปานใดพี่น้อง นะนี่ ยังอันนี้อยู่นะครับ แม่นเบิดครับอันนี้มีแต่เขียด ใหม่ๆงามๆนะครับเขียดแม่ไข่พี่น้องเอ้ย นะครับไข่ทุกตัวไข่ทุกตัว เขียดอีโม่ได้พี่น้องเด้อ บางคนถามว่าเขียดอะไรเขียดบักอีโม่นะครับเขียดแหงนี่เป็นเขียดอีโม่ นะครับแล้วก็ปลาโหลดแล้วก็พระเอกของงานก็คือปลายอน ปลายอนนี่เป็นพระเอกของงานนะครับ กับปลาโหลดช่วงนี้ปลาโหลดกะ เริ่มสิใกล้สิเบิดแล้วล่ะแม่ค้าก็ถาม นะครับ เอา ปลาโหลดก็เฮ็ดเป็นถุงเป็นถุงไว้นะครับนี่ นะครับถุงหนึ่งกับ2มัดนะครับ มัดหนึ่งกับ3ไม้4ไม้แล้วแต่ตัวน้อยตัวใหญ่นะครับนี่ ปลารด ปลายอน ปลายอนก็คือปลาเนื้ออ่อนน้ำโขง นะครับนี่แพ็คหนึ่งนะครับพี่น้องแพ็คหนึ่งก็จะมี8ไม้ 1 2 3 4นี่ก็1 2 3 4แพ็คหนึ่งใน8ไม้พี่น้องครับ ไม้หนึ่ง4 5โต นะครับนี่คือ อันนี้นี่คือปลาย้อนน้ำโขง นะครับส่วนแจ่วแมงดาบางท่านก็ถามว่าเผ็ดบ่ ก็เผ็ดแน่พี่น้องครับแจ่วแมงดาก็สิเผ็ดแน่ นะครับ แต่ว่าก็สิใส่วัตถุดิบนั่นหลักๆนั่นก็คือปลาแห้งนี่ครับปลาแห้งปลาขี้โกนี่ละ ปลาแห้งตัวนี้มันจังบดง่ายนี่ครับเครื่องบดเพิ่น ปลาแห้งนี่คือสิบดง่ายตำง่าย แล้วก็ตำแมงดาใส่นะครับประมาณว่า โคกหนึ่งก็สิใส่แมงดาอยู่ประมาณ 4-5 ตัว นี่แหละพี่น้องนะครับเพราะว่าช่วงนี้แมงดาขิวพี่น้องใส่ตัวหนึ่งสองตัวก็ขิว นะครับแมงดาเฮาสิซื้อมาเทื่อละ3 ตัว50 บาทแมงดา นะครับโคกหนึ่งก็สิใส่อยู่ประมาณ3 ตัว 4 ตัว นะครับขันแม่นเจียวแมงดาอันนี้เจียวข่า นะครับพี่น้องเจียวข่าป่า นะครับถ้าแมงดาก็ จะเป็นแบบนี้นะครับแมงดาในสิแพงกลัวเพราะว่ามีเทิงปลายแหง มีเทิงแมงดานะครับ <coughs> แต่ว่า แจ่วข่านี่ ก็คือใส่ปลาแดกตอน ที่พี่น้องสั่งไปนะครับปลาแดกที่มันมีตอนปลาแดกปลาน้ำโขงนะครับ เฮากับปลาแดกปลาน้ำโขงมาสับ ใส่กับข่าเฮากับจีหรือเผานะครับข่าตัวนั้นนะครับพี่น้องครับ เนี่ยครับข่าตัวนี้จีแล้วก็เผาแล้วก็เอาไปล้างเอามาทุบมาฝัก แล้วก็มา ตำใส่กับเครื่องปรุง ใส่กับข่าบาดเนี่ยก็สิออกมาเป็นเจียวข่าจังซี่นะครับพี่น้องครับนี่ นะครับอ่ะ นี่คือคร่าวๆนะครับ บอกสู่พี่น้องฟังคร่าวๆซะก่อน ส่วนเห็ดเพาะช่วงนี้ก็ ต้อง สั่งมาก่อนนะครับพี่น้องแล้วจานร้อยก็สิไปเอามาเฮ็ดจังซี่ให้ นะครับขันส่งสดๆบ่ได้นะครับพี่น้องมันสิเสียหนึ่งแหละมันสิเสียสองมันสิเฒ่าสิแก่ไปนะ นะครับสำหรับเห็ดละโงก ช่วงนี้ก็เริ่มขาดตลาดแล้วนะครับว่าหันมาหลายอยู่ช่วงนี้บ่ค่อยมีแล้วเห็ดละโงก นะครับเห็ดตะไคร้นี่บ่เห็นเลยครับมามือเดียวเห็ดตะไคร้มามือเดียวหายไปแล้วนะครับ แต่เขียดแห้งนี่มีซุมืออยู่ปลาหลดก็เริ่มอยากเบิดแล้วนะครับปลาหลดผู้ใดยังสั่งมากยังทันเด้อสำหรับปลาหลด ส่วนปลาย้อนพระเอกของงานนี่ มีตลอดกาลนะครับปลาย้อนนี่มีตลอดกาลเด้อ นะครับแล้วก็ปลาแห้งน้ำโขงอีกอย่างหนึ่ง นะครับปลาแห้งโขงอีกนั้นตัวนั้นจะเป็นปลาขาว นะครับ มือมีมือบอคือกันตัวนั้นนะครับพี่น้องครับ <coughs> เอาสำหรับหน่อไม้ ช่วงนี้ออกคักแล้วพี่น้องครับนี่พอฝนตกว่างหันนี่ก็ยังคึมอยู่ครับพี่น้องนี่ ยังฝ่าคึมอยู่นะครับมื้อนี้ นะครับ <coughs> หน่อไม้นี่สิเพิ่นให้เผาบอหรือสิให้ต้มบอนะครับพี่น้องครับสิให้เผาหรือให้ต้มหรือสิให้ไปสดๆแบบนี้ นะครับกับพร้อมที่จะส่งให้พี่น้องครับ3 กิโลร้อย นะครับ3 กิโลร้อยค่าส่งก็ตั้งหากแล้วแต่น้ำหนักของเพิ่น นะครับค่าส่งก็แล้วแต่น้ำหนักนะครับตอนนี้หน่อไม้กำลังขึ้นหลายพี่น้องงาม นะครับหน่อไม้ใหม่สดๆอันนี้ตัดมาให้พี่น้อง ประมาณ9 โลนะครับ เพิ่นสั่งมาประมาณ9 โลพี่น้องครับอ่ะเดี๋ยวจัดการให้จวดจาดฟาดบึ้มมื้อนี้สิแพ็คของ เตรียมส่งให้พี่น้องนะครับทางไกล นั่นก็คือเห็ดเพาะ เห็ดละโงก นะครับนะเดี๋ยวสิส่งให้เพิ่นมื้อนี้ละ นะครับรวมไปถึงเขียดแห้งปลารสแห้ง แจ่วข่าแจ่วแมงดา นะครับ แล้วก็หน่อไม้นะครับเดี๋ยว เตรียมการส่งให้เพิ่นมื้อนี้ นะครับ <coughs> เอาใครสนใจก็สั่งมาพี่น้องครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิป แอดไลน์มาเลยแฮงดีติ้งหน่องมาเลยนะครับพี่น้องมีไลน์จานลอยติ้งหน่องมาเลย บักแง้ว กาตอนนี้ก็มีเด้อพี่น้องเด้อบักแง้วอยู่ครับอยู่ต้นเมื่อวานนี่ไปเบิ่งคลิปเก่าเมื่อวานนี้ ที่จานลอยลงคลิปเมื่อวานนี้นะครับบักแง้วเต็มต้นเลย นะครับบักแง้วใหม่ๆสดๆขึ้นมือต่อมือ นะครับคันขึ้นมาไว้บ่ได้พี่น้องเพราะว่าขึ้นมาไว้มันก็สิเหี่ยว นะครับคันพี่น้องสั่งมาอยากได้เท่าไหร่จักโลจักโลเฮาก็จังให้ทั้งปุ่นเพิ่นมัดมาส่งเลยนะครับ ให้เจ้าของต้นบักแง้วเพิ่นมัดมาส่ง นะครับมือละจักโลคันตามออเดอร์เนาะพี่น้องเนาะ คันพี่น้องสั่งมายามมื้อแลง ยามมื้อเช้าจานร้อยกะให้เพิ่นไปเอามามัดนะครับยามมื้อเที่ยงมื้อบ่ายก็ได้ส่ง นะครับนั่นคือบักแง้ว นะครับพี่น้องครับส่วนหน่อไม้ สั่งมื้อนี้ ให้เฮ็ดแนวใดกะสิเฮ็ดให้มื้ออื่นก็สิได้ส่งจังซี่นะครับพี่น้องครับแต่ว่าคันส่งสดก็คือส่งมื้อนี้ได้เลย นะครับหน่อไม้นะครับคันสั่งมาสดๆส่งมื้อนี้ได้เลยพี่น้องครับหรือคันสิให้ต้มให้เผาก็ต้อง เป็นมื้อถัดไปนะครับสำหรับหน่อไม้แต่ว่าคันส่งสดเฮาสามารถ ตัดปลายตัดหยังมันออกใส่กล่องใส่ลังส่งให้พี่น้องได้เลยนะครับเอาโอเคยายแปรมาแล้วบาดนี้สิมาให้กระปุกแล้ว จวดจัดฟาดบึ้มเอายายเจ้าบาดนี้ โอ้ยสวดโมกุก เอาบรรจุหีบพอพี่น้องเอ้ยมันจะสวยบาดนี้เดี๋ยวเตรียมกระดานไปส่งของให้พี่น้องเฮาก่อนมักอะไรก็สั่งมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับของกินตามฤดูกาล ปลารสแห้งปลาแห้งเขียดแห้งปลาย่อน แจ่วข่า แจ่วแมงดาเห็ดเพาะ นะครับหรือว่าหน่อไม้นะครับเอาตามฤดูกาลช่วงนี้บักแง้วนะครับสั่งมาได้พี่น้องเอ๋ยนะครับเอาเช้านี้ ขอบคุณหลายๆพี่น้องนะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะพี่น้องเด้อสบายดีอยู่ดีมีแห้งครับผมจวดจวดเฮา ยาว